กะเพราอกไก่ ไข่ต้ม เมนูอาหารจานเดียวแบบ healthy ใครที่ชอบอาหารแบบ clean นะครับ ลองไปทำดูนะครับ เนื้ออกไก่ เครื่องผัดกะเพรา พริกกระเทียม ใบกะเพราของปีที่แล้วนะครับ ผมผัดเก็บไว้ อันนี้พริกแห้งและกระเทียมเอาไปบด ซอสปรุงรสมีน้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม และน้ำมันหอย ผมใช้ใบยี่หร่าแทนใบกะเพรา น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ใส่พริกและกระเทียม ลงไปผัดให้หอมก่อนนะครับ เผ็ดถึงใจแน่นอน ต่อไปใส่เนื้ออกไก่ น้ำที่เราปั่นพริกและกระเทียมนะครับ ใส่ลงไป ผัดให้เนื้อสุกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยใส่ซอสปรุงรสลงไป ผัดกะเพราอกไก่รสเด็ด แบบคลีนคลีน เนื้ออกไก่ล้วนๆ ไม่มีอย่างอื่นเจือปน ผมจะผัดแบบแห้งๆ โอเค ใส่ซอสปรุงรสใส่เครื่องผัดกะเพรา ท่านกำลังรับชม Thai LV Channel วันนี้ผมผัดกะเพราอกไก่ อาหารคลีน พร้อมทั้งไข่ต้ม ปกติกะเพราต้องไข่ดาวนะครับ แต่นี้เป็นอาหารจานเดี่ยว ผมกินตอนกลางวันแบบคลีนๆนะครับ ใส่ใบยี่หร่า เสร็จแล้วนะครับ เราชิมรสดูก่อนนะครับ กะเพราอกไก่ไข่ต้ม เมนู healthy ว้าว กินตอนผัดเสร็จกับข้าวร้อนๆ อร่อยมาก ไข่ต้มแบบยางมะตูมด้วยนะครับ กับผักบรอกโคลีอร่อยจริงๆ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Thai LV Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ